ละครสั้นเรื่อง โมเดลกับเนวินแอบขโมยกระเป๋าตังค์ฉันไปซื้อของ ว้าว สวยจังเลยอะ อยากเล่นจังเลย ลองเล่นสักหน่อย อ่ะโอเค เล่นเป็นคาราโอเกะ ไม่เล่นน้ำเล่นน้ำหรอกคุณ ทีนี้ โอ้โหสระว่ายน้ำส่วนตัว เล่นสนุกสบาย ว้าว สนุกจังเลย โอ้ย นั่งนอนเล่นสบายได้เลยนะเนี่ย อ๋อขอเล่นมั่ง อ๋อ ไหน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 นอนเล่นด้วย ก็นั่งสบายอยู่เนาะ ใช่ นี่โมเดล เราไปแอบเอาตังค์แม่ไปซื้อของกันไหมอะ ก็ดีอยู่นะพี่ แต่เราอยากนั่งอะ นั่งคุยกันก่อนนะไปไปกัน เราไปทางหลังบ้าน เรายังไม่รู้เลยนะ ว่าแม่อยู่ไหน แอบเข้าห้องน้ำดีกว่า ห้องอาบน้ำพี่ ไม่ใช่ห้องน้ำ โอเคก็ไม่บอก อุ๊ยทะลุลงมาเลยเนาะ ไปะว่าไปเปลี่ยนเสื้อกัน เอาสวยๆเลยนะพี่ โอเค ไป ไหนลองดูชุดดิว่ามีชุดอะไรบ้าง ว้าวได้แล้ว น้องไปเปลี่ยนชุดเลย เดี๋ยวพี่รอ พี่เล่นเกมก่อน ค่ะ พี่ ไหนดูชุดสิ ว้าว ชุดนี้นี่แหละพี่ ไปะเราไปกันเถอะ พี่มาได้แล้ว ไปแอบเอาตังค์แม่กัน ต้องรีบต้องค่อยๆเดินนะ เพราะว่าแม่ยิงหูดีอยู่ หุยพ่อแม่จะอยู่ตรงนี้ไหม ปิดม่านก่อน ปิด โหเราแค่เอาตังค์อะไม่เป็นไรหรอก เออ ไปแอบไปฟินิมาร์ทกัน อุ๊ยพี่หนูตกลงไปเลย อ้ายหนูจะข้าม โอ้ไปเลย นี่ไง เฟริมา ว้าวซื้อไอติมดีกว่าพี่ มีมีนมด้วยของเล่นหลายอย่างตื่นเต้นตื่นเต้น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปไหมพี่ นี่ อุ้ยสวยสวยสวย นี่คุณผมจะไปซื้อ น้ำอ่ะคุณเอาอะไรเอาน้ำอะไร ฉันเอาเป็นเป๊ปซี่ โอเคเอาเป๊ปซี่เหมือนกัน ตังคุณอยู่ไหนหรอ อ๋อ มันก็อยู่ที่โต๊ะเครื่องแป้งนั่นแหละ โอเค อ๋อ ไปเอาตังก่อน ค่อยเปลี่ยนเสื้อผ้า ไหนอะโต๊ะเครื่องแป้งตรงไหน ก็ตรงนี้อะ มันอยู่ไหนอะอยู่ในนี้หรือเปล่า มันก็ไม่มี อยู่ตรงไหนเนี่ย มีแต่ยาเนี่ย ไม่มีเลย โต๊ะเครื่องแป้งอะไรก่อน ห้องครัวก็ไม่มี ใครจะเอาตังมาไว้ห้องครัวเนี่ย เนี่ย นี่ก็ไม่มี หายไปไหนอะ โอ้โห เดินไกลตลอด นี่คุณไม่เห็นมีตังวางอะไรอยู่เลยกระเป๋าก็ไม่มีด้วยซ้ำ ฮะ จะไม่มีได้ยังไง เดี๋ยวฉันไปหาเอง มันจะไม่มีได้ยังไงเนี่ย ปะไปดูก่อน ลงทางนี้นี่แหละ เฮ้ย มันก็ต้องมีสิวะ มันไม่มีได้ไงอ่ะ เออ แล้วก็วางไว้เป็นปึก หายไปไหน เฮ้ย หายไปไหน หลังเตียงก็ไม่มี ตรงนี้ไม่มีแต่ยา ในเก๊ะไม่มีเลย โอ้โห โหห้องนี้จะไม่มีอะไรหรอ เออคุณ จริงด้วย มันไม่มีเลย สงสัยต้องเป็นโมเดลกับแม็กเกอร์ ถึงว่าล่ะหายไปไหน ต้องแอบกระเป๋าตังค์ฉันไปแน่เลย อุ้ย ของเต็มเลย อุ้ย อืม มาแล้วค่ะพ่อแม่ ไปไหนกันมา เออเออเปล่า เออ อันนี้เป็นขยะพวกเราจะไปทิ้งใช่ไหม เออ ใช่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 ไปไปไปทิ้งกัน พี่พี่ต้องแอบแม่ก่อนนะ เออ ใช่ แอบในตู้นี้แหละเออเปิด ไอ้ชะ ไอ้เปิดสิเดี๋ยวแม่มา อืม เอาใส่เข้าไป โอเค อืมไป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 โอ้ย อืม นะนั่งคุยกัน เดี๋ยวแน่ใจนะ ว่าไปทิ้งขยะอะ แน่ใจสิ มานั่งเลย ก็ได้ครับ ก็ได้ค่ะ มาไหนดูซิ ไม่มีเลย ก็คือตอนนั้นหนูแอบเอาไปเองแล้วแหละ นั่นไงถึงว่าทำไมต้องเปลี่ยนชุด ตอนเช้ายังเห็นชุดว่ายน้ำอยู่เลยนะ คราวหลังอย่าทำแบบนี้รู้ไหมมันไม่ดี ถ้าจะขอแม่ก็มาขอแม่ดีๆสิ มันไม่ต้องเอาไปก็ได้เดี๋ยวแม่ถ้าอยากได้อะไรเดี๋ยวแม่ซื้อให้ ค่ะ เข้าใจนะ เข้าใจค่ะ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะกับละครสั้นเรื่องนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย